การประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็มีการเตรียมความพร้อม รับการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งแรกของรัฐบาลแพทองธารชินวัตร ที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่จากหลายภาคส่วนต่างเตรียมความพร้อม สถานที่การจัดประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ หรือการประชุมครม.สัญจร โดยมีการติดป้ายตามส่วนต่างๆ เพื่อความสะดวกในการทำงาน การปรับปรุงสถานที่ห้องประชุมทั้งในด้านแสงสว่าง จอภาพโปรเจคเตอร์ อุปกรณ์การนำเสนอข้อมูล และการจัดเตรียมความพร้อมรอบอาคารหอประชุม รวมถึงการตั้งศูนย์ Press Center เพื่อรองรับสื่อมวลชนที่จะมาร่วมในการประชุมและแถลงข่าว ให้มีความพร้อมต่อการทำงาน ขณะเดียวกันค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเตรียมนิทรรศการด้านสินค้าโอท็อปที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงใหม่ ไว้รอบบริเวณอาคารหอประชุมอีกด้วย
สำหรับการประชุมครั้งนี้ค่ะเป็นการประชุมครม.สัญจรครั้งแรกของรัฐบาลที่นำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยกำหนดแนวคิดหลักในการประชุมคือ From Flood to Flourish ขออภัยค่ะฟื้นคืนสู่ความเฟื่องฟูโดยจะจัดประชุมในวันพรุ่งนี้ค่ะคือวันที่ 29 พฤศจิกายน
พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับครม.สัญจร